สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ประวัติศาสตร์ โดยอาจารย์ชุโก๊ร ดาณีสมัน
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันต่อนะฮะใน เรื่องราวของประวัติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราได้พูดคุยกันถึงเรื่องเหตุการณ์ฮาดิษะตุนอิฟกก็คือเหตุการณ์การที่ท่านหญิงอาอิชะห์ได้ถูกใส่ร้ายนะครั้งที่แล้วเราได้พูดคุยกันไปถึงใน จนถึงตอนที่ท่านหญิงอาอิชะห์ได้ อะไรฮะได้ ไป หาสร้อยของนางแล้วนางก็พอเวลานางเจอแล้วนางก็กลับมาที่เดิมแล้วนางก็ไม่เจอใครไม่เจอกองทัพเลยแล้วก็ด้วยความชาญฉลาดของหญิงอาอิชะห์เนี่ยอาอิชะห์ก็ได้นั่งอยู่ใน ที่เดิมของนาง นะแล้วก็ อาอิชะห์ได้บอกว่าพอเวลานางได้นั่งอยู่ที่นั่นเนี่ยนางก็ หลับไป นะนางก็หลับไป สิ่งเวลาการหลับไปของนางเนี่ย บ่งบอกให้เราเห็นถึง2ประการด้วยกัน ประการที่1ก็คือความกล้าหาญของท่านหญิงอาอิชะห์ซึ่งพี่น้องลองคิดดูนะว่า หญิงสาวคนหนึ่งที่หลงทางแล้วก็กลับมา ในที่เดิมเนี่ยถามว่า จะเกิดความอะไรฮะอย่างนั้นเกิดความกลัวเกิดความแต่ว่านางสามารถที่จะนอนหลับได้เนี่ยแสดงว่านางไม่ได้กลัวอะไร นะและประการที่2ก็คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทำการดูแลนางแล้วอัลลอฮฺตะอาลาได้ปกป้องนางนะให้นางได้หลับไปจนกระทั่งนางจะได้ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะคิดถึงอะไรฮะคิดถึงว่าจะมีสัตว์ร้ายมาทำร้ายนางไหมจะมี โจรจะมี ใครมาทำอะไรนางไหมในระหว่างที่นางได้อยู่ระหว่างทาง โดยที่ไม่มีใคร อาอิชาได้เล่าต่อไปว่าวะกานะซอฟวานบินมุอัตตัลอัสซุลามีซุมมัดกวานีเป็นรออินเจชฟะอัดลัต ซอฟวานบินมุอัตตัลอัสซุลามีซุมมะอัซกวานีซอฟวานมุอัตตัลเนี่ยได้อยู่ ใน กองทัพหลัง นะก็คืออยู่ด้านหลังของกองทัพ นะแล้วก็ซอฟวานก็ได้เดินมาในยามค่ำคืนฟัสบะฮะอินดะมันซิลีและซอฟวานก็ได้มาถึงที่ที่อาอิชะห์กำลังนั่งรออยู่ ซึ่งใน ซอฟวานเนี่ยอัสซุลามีซุมัดกวานีเนี่ยกลุ่มชนเผ่านี้เนี่ยเป็นกลุ่มชนที่อะไรฮะคือเป็นที่รู้กันว่าเผ่านี้เนี่ยเป็นเผ่าที่นอนเก่ง อันนี้คือในก่อนอิสลามนะพี่น้องก่อนอิสลามในเผ่านี้เป็นที่รู้กันว่าเขาเป็นเผ่าที่ นอนกัน เก่งมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ทำให้ซอฟวานได้อยู่ในการล่าช้าในการอยู่ในกองทัพหลังเนี่ยหนึ่งในสาเหตุของการที่เขาได้มาช้าเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าซอฟวานได้ หลับอยู่นะก็เลยเดินมาในกองทัพหลังเพราะฉะนั้นซอฟวานบินมุอัตตัลเนี่ย นะ เป็นคนที่มาพบกับท่านหญิงอาอิชะกำลังนอนอยู่อาอิชะได้เล่าต่อไปว่า ซอฟวานได้เห็นว่ามีคนกำลังนอนอยู่แล้วซอฟวานเนี่ยได้รู้จักอาอิชะก่อนที่จะมีการก่อนที่อายะฮิญาบอายะแห่งการปกปิด นะแห่งการปกปิดการข่มฮิญาบ จะมีขึ้นพอเวลาอาอิชะบอกว่าฉันหลับอยู่แล้วฉันก็ไม่รู้ว่ามีใครมาจนกระทั่งว่าฉันตื่นขึ้นมาในตอนที่ได้ยินซอฟวานได้พูดคำอุทานขึ้นมาว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนซอฟวานได้บอกว่าฉันเป็นกรรมสิทธิ์ของเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และแท้จริงเราจะเป็นผู้ที่กลับไปสู่พระองค์คำนี้เนี่ยพี่น้องฮะคำนี้เนี่ยเป็นคำที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ให้เรา ได้ทำการกล่าวในตอนที่เราเจอมุซีบะห์ในตอนที่เราเจอบททดสอบหรือในตอนที่เราพบว่า มีใครโดนบททดสอบ หนึ่งบททดสอบใดก็ตาม นะดังที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่าอัลลซีนะอิซาอัศาบัตฮุมมุซีบะตุนกาลูอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน นะดังที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ ในซูเราะห์บะเกาะเราะห์นะว่าวะลานับลูวันนะกุมบิชัยอิมินัลคอฟิวัลญูอ์วะนักซิมินัลอัมวาลิวัลอันฟุซิวัสซะมะรอตวะบัชชิริศซอบิรีน และเราจะทำการ ทดสอบพวกเขาคือทดสอบทำการให้เขาได้พบกับบททดสอบนะ บิชัยอิมมินัลคอฟไม่ว่าจะเป็นความกลัว วันญูอ์ความหิวโหยวะนักซิมินัลอัมวาลิวัลอันฟุสหรือว่าอาจจะมีทรัพย์สมบัติได้บกพร่องไปขาดหายไปหรือว่าจะมี คนได้เสียชีวิตไปบ้าง วัสซะมะรอตหรือว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารเรื่องสวนไร่นาของเราผลผลิตของเราเนี่ยอาจจะได้น้อยลงไป แล้วผมก็ได้บอกว่า วะบัชชิริศซอบิรีน ดังนั้นจงทำการแจ้งข่าวดีกับบรรดาผู้ที่อดทนอดทนอะไรฮะอดทนต่อบททดสอบต่างๆนี้แล้วผมก็ได้บอกว่าอัลลซีนะอิซาอัศาบัตฮุมมุซีบะห์คือบรรดาผู้อดทนเนี่ยคือบรรดาผู้ที่เวลาที่มีบททดสอบ เวลาที่เขาโดนทดสอบในเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเขาก็จะบอกว่าแท้จริงเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และแท้จริงเรานั้นจะได้กลับไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นอายะนี้เป็นอายะที่บอกให้เรารู้ว่าเวลาที่เราได้ยินอะไรก็ตามเราบอกว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแท้จริงเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราต้องกลับไปหาบททดสอบไม่ว่าจะเป็นคือบางครั้งเนี่ยพอเวลาที่เราได้ สมมติว่ามีคนบอกข่าวว่าคนหนึ่งโดนรถชน ไม่ต้องรอให้ตายแล้วค่อยกล่าวนะพี่น้องเวลาที่เรารู้ว่ามีข่าวคนหนึ่งโดนรถชนเนี่ยเราบอกได้เลยว่า อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแท้จริงเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์แล้วเราจะกลับไปหาพระองค์ นะคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็อาจจะบอกว่ามันยังไม่ตายหมายความว่าเขาเข้าใจว่าคำคำนี้เนี่ย ใช้กล่าวกับคนตายอย่างเดียวไม่ใช่นะคำคำนี้ใช้กล่าวกับทุกบททดสอบไม่ว่าเราจะโดนบททดสอบเวลาเราโดนบททดสอบอะไรเนี่ยเราก็บอกเลยว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนหมายความว่าเป็นคำพูดที่ผมบอกเป็นคำพูดที่มันจะให้ความรู้สึกกับเราว่าเราเนี่ยไม่ได้ มันในโลกนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายเพราะว่าเรากรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ แล้วเราก็จะกลับไปหาอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราเสียไป หรือไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราโดนทดสอบมาหรือไม่ว่าใครโดนทดสอบอะไรก็ตามให้เราเขารู้ว่า เรากรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์คือเรามาจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างเรามาแล้วเราต้องกลับไปหาพระองค์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้เผชิญบนโลกดุนยาเนี่ยมันก็จะกลายเป็น เรื่องที่เรายอมรับมันได้ นะ ไอชาได้บอกว่าฉันได้ตื่นขึ้นมาตอนที่ซอฟวานได้บอกว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ไอชาได้บอกว่าฉันก็เลยปิดหน้าฉันบิจิลบาบไอชาได้บอกว่าวัลลอฮิมากัลละมะนีกะลิมะวะลาซะมิอตุมินฮุกะลิมะฆอยรอิสติรจาอี ไอชาได้บอกว่า ซอฟวานเนี่ยไม่ได้พูดอะไรกับฉันเลย แล้วฉันไม่ได้ยินคำพูดอะไรจากซอฟวานเลยนอกจากคำว่า อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนสิ่งนี้เนี่ยบ่งบอกให้เราเห็นถึง อะไรครับพี่น้องบ่งบอกถึงอีหม่านของซอฟวานบินมุอัตตัล ว่าเขาเป็นคนที่อะไรฮะให้เกียรติกับภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ซอฟวานก็ได้ ให้อูฐของเขาเนี่ยคุกเข่าลง แล้วก็ให้ อาอิชาเนี่ยได้ขี่ได้ขึ้น ไปบนเฮาดัชได้อย่างง่ายแล้วก็ซอฟวานก็ทำขึ้นไปบนอูฐนะได้อย่างง่ายแล้วซอฟวานก็เป็นคนที่ จูงอูฐไปจนกระทั่งว่า จูงอูฐไปจนถึงทันกองทัพ ในตอนไหนฮะในตอนช่วงกลางวัน นะ ไอชาได้บอกว่าฟะวะซัลนาอิลัยฮิมฟะฮะละกะมันฮะลักเราได้ ไปถึงกองทัพและคนที่ อะไรฮะบางคนก็ หมายความว่าไอชาได้บอกว่าบางคนที่พูดถึงในเรื่องของฉันที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเนี่ย ก็เป็นคนที่ พินาศไปเพราะในตอนที่นางได้มาถึงแล้วเนี่ยก็มีบรรดาผู้มุนาฟิกได้ทำการพูดถึงนางในมุมที่ไม่ดี ในแกนนำของคนที่เป็นแกนนำในการ ปั่นเรื่องนี้เนี่ยก็คืออับดุลลอฮ์บินอุบัยบินซาลูลเป็น หัวหน้า มุนาฟิก นะซึ่งอับดุลลอฮ์บินอุบัยบินซาลูลเนี่ย เขา ทำการปั่นเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าต้องการที่ จะให้เหตุการณ์เนี่ยมันดูใหญ่นะดูหนัก นะไอชาได้บอกว่าฟะกอดัมนันบดีนะแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยไอชายังไม่รู้เรื่องนะไอชายังไม่รู้ว่าผู้คนได้ทำการพูดคุยกันไปคือในตอนที่ไอชาได้มาถึงกองทัพเนี่ยยังไม่มีอะไรที่ทำให้ไอชาเนี่ย ได้รู้ว่ามีคนพูดถึงนางในมุมที่ไม่ดี นะไอชาได้บอกฟะกอดิมนันมดีนะฟัชตะกัยตะฮีนะกอดิมตุชะฮรันวันนาสยฟีดูนะ ฟีกอลิอัศฮาบิลอิฟกวะลาอัชอะรุบิชัยไอชาได้บอกว่าเวลาที่ฉันกลับมาถึงบ้านเนี่ยไอชาได้ป่วยอยู่เดือนหนึ่ง นะเวลาไอชาได้ป่วยเนี่ยป่วยอยู่ที่บ้านแล้วก็ผู้คนเนี่ยพากันพูดถึงเรื่องราวของอัลอิฟกเรื่องราวของเหตุการณ์ที่บอกว่าไอชากับซอฟวานบินอัตตัลเนี่ยได้มีอะไรกันทำอะไรผิดกันซึ่งเป็นการปั่นที่มาจากพวกมุนาฟิก ไอชาได้บอกว่าและฉันก็ไม่ได้เรื่องอะไรเลย นะ ไอชาได้บอกว่าฉัน ไม่มีอะไรที่มันมาทำให้ฉันได้ คิดเรื่องนี้เลยนอกจากว่า ตอนไอชาป่วยเนี่ยนางมีความรู้สึกว่าท่านนบีเนี่ยความอ่อนโยนของท่านนบีเนี่ยหายไป คือปกติเนี่ยไอชาได้บอกว่าเวลาที่นางป่วยเนี่ยท่านนบีก็จะมาดูแลนางจะมา ใช้คำพูดให้นางได้รู้สึกสบายใจให้คำพูดให้นางอะไรแต่ว่าไอชาได้บอกว่าในตอนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้มาคุยกับนางในหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ย ว่า ท่านนบีได้เข้ามาหานาง นะแล้วก็ คำถามเดียวที่ท่านนบีถามท่านหญิงไอชาก็คือถามว่าไกฟะตีกุม หมายความว่าเป็นไงบ้าง คือท่านนบีถามแค่นี้เท่านั้นถามเป็นไงบ้างแล้วท่านนบีก็ไป คือในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยไอชาได้มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมท่านนบีไม่ค่อยอ่อนโยนกับนางไม่ค่อยนุ่มนวลกับนางมาถามแค่ว่าไกฟะตีกุมคือไกฟะฮาลุกีคือถามว่า เธอเป็นไงบ้างแล้วท่านนบีก็ ไป ไอชาเนี่ย คือบุคคลที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักมากที่สุดพี่น้องดูเหตุการณ์นี้นะเหตุการณ์มีคนใส่ร้ายท่านหญิงไอชา ว่านางเป็นคนที่ อะไรฮะนางกับซอฟวานมุอัตตัลเนี่ยได้ ทำสิ่งไม่ดีกันนะเพราะว่าได้เดิน มาที่หลังสองคนแต่ว่าบรรดาผู้ที่มีอีหม่านเนี่ยมีความมั่นใจในที่ไอชาเดี๋ยวเรามาดูต่อว่าเหตุการณ์เป็นยังไงแต่ให้เรารู้ว่าไอชาเนี่ยคือบุคคลที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รักมากที่สุดดังที่ได้มีคำถามจากท่านซอฮาบะห์ท่านหนึ่งคือท่านอัมบินอาสได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ามันอะฮับบุนนาสอิลัยก ถามท่านนบีว่า ใครกันที่เป็นคนท่านนบีรักมากที่สุด ท่านนบีก็บอกว่าอาอิชะห์ ท่านนบีว่าฉันรักอาอิชะห์มากที่สุด กอลวะมินัรริจาล อัมบินอาสเลยถามต่อไปว่าแล้วผู้ชายล่ะหมายว่าท่านนบี อัมบินอาสเนี่ยถามท่านนบี ในคำถามแรกเนี่ยเหมือนกับอัมบินอาสกำลังต้องการถามว่าผู้ชายคนไหนท่านนบีรักมากที่สุดแต่ท่านนบีกลับตอบว่าอาอิชะห์หมายความว่า เป็นอะไรฮะเป็นมุฟาจะอะห์เป็นสิ่งที่ให้อัมบินอาสได้ทึ่งว่าท่านนบีตอบว่าคนที่ท่านนบีรักมากที่สุดนั่นก็คือผู้หญิงก็คือท่านหญิงอาอิชะห์ อัมบินอาสเลยถามต่อไปว่าแล้วผู้ชายล่ะ ท่านนบีก็บอกว่าอบูฮา บอกว่าพ่อของนางเพราะฉะนั้นอาอิชะห์แล้วก็พ่อของอาอิชะห์เนี่ยคือครอบครัวของอาอิชะห์เนี่ยเป็นครอบครัวที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รักมากและอาอิชะห์คือผู้หญิงที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักมากทีนี้ มาถึงตอนที่อาอิชะห์ได้รู้เรื่องผ่านมาเวลาเท่าไหร่ฮะ1 เดือน1 เดือนเนี่ยอาอิชะห์ไม่รู้เรื่องอะไรเลย นางมีความ เขาเรียกว่าอะไรฮะมีความคิด ตะขิดตะขวงใจอยู่ก็ตรงที่ว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีคำพูดกับนางที่ไม่ค่อยอ่อนโยนกับนางตอนที่นางไม่สบายไม่ได้เหมือนปกติอ่ะปกติท่านนบีจะอ่อนโยนกับนางจะใช้คำพูด มาปลอบใจนางมาอะไรกับนางแต่ว่าในหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยอาอิชะห์ก็เดือนนึงไม่มีเลยท่านนบีมาไกฟตีกุม ถามว่าเธอเป็นไงบ้าง แล้วก็ท่านนบีก็ออกคือว่าถามเสร็จท่านนบีเข้าไป อาอิชะห์ได้บอกว่า ฉันไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยฮัตตาคอรัจตุบะดะมาตะกะตุ มะอีอุมมิสตะ อาอิชะห์ได้บอกว่าจนกระทั่งว่าฉันได้ออกจากบ้านมาในตอนที่ฉันได้หายแล้ว นะคือหายจากการเป็นไข้แล้วเนี่ยฉันออกไปกับอุมมุมิสตะ นะอุมมิสตะก็เป็นญาตินะเป็นญาติกับ ท่านหญิงอาอิชานะเพราะว่าอุมมุมิสตอเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกับอบูบักรอัสซิดดีก ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพ่อของท่านหญิงอาอิชา ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยได้ผู้หญิงสองคนนี้เนี่ยได้อาอิชากับอุมมุมิสตอเนี่ยได้ออกไปที่อะไรฮะที่ เรียกว่าอันมานาเซียมานาเซียเนี่ยคือสถานที่ที่พวกเขา คือที่อยู่ไกลๆจากที่บ้านนะเป็นที่เขาใช้ทำการปลดทุกข์กันซึ่งในตอนนั้นเนี่ยอาอิชาได้บอกว่าในตอนนั้นเนี่ยคือตอนที่เรายังไม่ได้ทำห้องน้ำไว้ใกล้ๆบ้าน เวลาที่เราจะเข้าห้องน้ำเนี่ยอาอิชาได้บอกเราก็จะออกไปตอนในยามค่ำคืนซึ่งเราก็จะออกไปทิ้งสองคนนี่แหละแล้วก็ออกไปเป็น เพื่อนกันเพื่อไป ปลดทุกข์ในยามค่ำคืนแล้วก็พอเวลาที่อาอิชาบอกว่าเวลาที่ฉันได้ออกไปกับอุมมุมิสตอเนี่ย นะแล้วก็ได้ มีคำหนึ่งมีคำอุทานคำหนึ่งที่ออกมาจากปากของอุมมุมิสตอ ก็คือนางได้บอกว่าตาอิซามิสตอ บอกว่ามิสตอนี่แย่นะ บอกมิสตอนี่แย่นะนางก็เลยบอกว่า บิสมากุลติ อัตซุบบีนรจุลันชะฮิดะบัดรออาอิชะห์เลยบอกกับอุมมุมิสตอว่า นี่เธอพูดอะไรเนี่ย เธอกำลังตำหนิคนที่ร่วมสงครามบาดัรนะ เพราะอะไรฮะคนที่ร่วมสงครามบาดัรเนี่ยคือคนที่อยู่ในชั้นแนวหน้า นะคือคนที่ได้ร่วมต่อสู้เคียงข้างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอาอิชะห์ก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมนางได้ทำการตำหนิมิสตอ มิสตอเป็นลูกของนางนั่นแหละนะ ก็เลยถามว่า นี่เธอด่าคนที่ร่วมสงครามบาดัรเหรอ อุมมุมิสตอเลยบอกว่าไอฮานาตา มิสตอก็เลยบอกว่า นี่เธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอคือคำนี้เนี่ยเป็นคำบอกกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้รู้เหตุการณ์อะไรเลยถามว่าไอฮานาตาถามว่าเธอไอชาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ อาวะลัมตัสมาอีมากอลเธอไม่รู้หรือว่าเขาพูดอะไรไอชาเลยถามว่าวะมากอลเลยถามว่าแล้วก็มิสตอได้พูดอะไรล่ะไอชาก็บอกว่าฟาอัคบรัตนีบิกอลอะฮลิลอิฟกฟัซดัตตุมะรฎันอะลามะรดี ไอชาได้บอกว่าแล้วก็อุมมุมิสตอเนี่ยก็ได้บอกฉันถึงคำพูดของพวกอะฮลุลอิฟก คำพูดของพวกที่ทำการโจมตีใส่ร้ายฉันในเรื่องของระหว่างไอชากับซอฟวานบินอัตตัล นะ พอเวลาอุมมิสตอได้เล่าให้ฟังเนี่ยไอชาได้บอกฟัซดัตตุมะรฎันอะลามะรดีฉันก็เลยป่วยหนักขึ้นไปอีก พี่น้องเราลองนึกภาพนะว่า ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยได้ถูกใส่ร้ายในเรื่องของเกียรติยศของนางคือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะโดนทดสอบในเรื่องของอะไรฮะในเรื่องของ ทรัพย์สมบัติโดน อาจจะโดนใส่ร้ายว่าเป็นคนโกหกโดนใส่ร้ายว่าเป็นคนขโมยของโดนใส่ร้ายว่าเป็นคนที่ไปนินทาคนนั้นเป็นคนที่กินริบากินดอกเบี้ยอะไรต่างๆนานาเนี่ยแต่ว่า ในเกียรติยศของผู้หญิงเนี่ยการที่นางโดนใส่ร้ายในเรื่องของการ เป็นผู้หญิงที่มีไปทำซินากับผู้ชายไปมีอะไรไม่ดีกับผู้ชายเนี่ยถือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ทำให้นางได้นึกถึงคำพูดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามนางอยู่ประจำว่าถามนางตอนที่นางป่วยว่าไกฟะตีกุมคือท่านนบีได้หายไป นะหายไปจากในความอ่อนโยนของท่านนบีเนี่ยได้หายไปจากนางพอเวลานางได้ รู้ข่าวนางก็เลยไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและนางก็บอกกับท่านนบีว่าอะตะซันลีอันอาตีอับไว ขอท่านนบีนะนางบอกว่าฉันขอกลับไปอยู่กับพ่อแม่ฉันได้ไหม ท่านนบีได้บอกว่า นะอัมนบีได้บอกว่าได้หมายความว่านบีได้ตอบอาอิชะฮ์ไป สั้นๆนะบอกกับนางไปว่าได้เดี๋ยวพบกันต่อนะในเรื่องราวของเหตุการณ์นี้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปในเรื่องราวของอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาและก็เรื่องราวท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสำหรับตอนนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ชุโก๊ร ดาณีสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม